สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผม ก็วันนี้มาตอบคำถามให้กับ เอฟ ซี นะครับที่ถามเข้ามาว่าอาจารย์ ไอ้ด้ามไม้สนของอาจารย์เนี่ยตกลงมันเป็นไม้เนื้ออ่อนหรือไม้เนื้อแข็งแล้วไอ้ตัวมีดเชฟเนี่ยนะครับคุณผู้ชมพอดีแบบน้องๆไปทำข้อมูลกันก็บอกว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนแต่ว่าบางคนก็มีเถียงว่าเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้สนเป็นไม้เนื้อแข็งบ้างอะไรบ้างก็ โอ้เยอะแยะกันมากมายนะฮะก็อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวผมตอบให้เลยแล้วกันนะอ้าวทำไมมันตอบ <laughs> แกะผิดฝั่งก็ว่ามันทำไมแกะยากแกะเย็นนักนะครับ อ่ะมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้มันก็เหลืออยู่แค่เนี่ยดีไซน์เนี่ยดีไซน์เดียวแล้ว อย่างอื่นหมดไปแล้วนะครับกำลังคาราคาซังอยู่ว่าเอ๊ะมันไม้เนื้ออ่อนไม้เนื้อแข็งกันแน่ไม้สนนะปรากฏว่าตอนนี้คนเอาไปลึบลับลึบลับแล้วไม่ได้สนใจ <laughs> มันใช้ดีนะฮะอ่ะมาลองดูกันหน่อยดีกว่าครับส่วนท่านใดที่สนใจนะครับเบอร์โทรด้านข้างเลยครับผมศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะนะฮะ มีเชฟกล่องแดงตัวด้ามเนี่ยจะมีความแบบอ้าวเปื้อนปากกาไปเฉยเลยฮะไม่เป็นไรมันตัวโชว์นะฮะ เนี่ยคุณจะเห็นไหมครับว่าบริเวณด้ามมันเนี่ยมันจะมีไม้สนนะครับที่เป็นองค์ประกอบอยู่ด้านใต้นะครับบริเวณปอกเนี่ยมันก็จะมีความแบบแข็งๆหน่อยไม่ใช่พลาสติกของแข็งนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะมันจะมีความแข็งๆแล้วใบมีดจะเปิดคม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วมีหลายดีไซน์นะแต่ปัจจุบันนะเหลือแค่ตัวเนี้ยดีไซน์เดียวแล้วก็เหลือแค่สองเล่มเลยนะตัวโชว์เล่มหนึ่งและไอ้ตัวนั้นอีกเล่มหนึ่งนะครับก็นั่นแหละฮะคุณผู้ชมใช้งานดีจัดนะใช้งานดีจนแบบคนแบบมาสอบถามแบบว่าเอออาจารย์แล้ว ไอเนี่ยเป็นยังไงกันแน่นะครับตอบให้แบบนี้นะครับผม วิธีการจำแนกว่าไม้ที่คุณเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นไม้เนื้ออ่อนหรือไม้เนื้อแข็งเนี่ยทางกรมป่าไม้เนี่ยเขามีวิธีการจำแนกอยู่สี่ประเภทนะครับโดยการใช้ แรงบีบแรงดึงแรงเชือดนะฮะแล้วก็สุดท้ายแรงงอเนี่ยนะฮะแรงดัดเนี่ย นะถ้าสี่อย่างเนี้ยเป็นไปตามองค์ประกอบเขาก็จะระบุได้นะครับคุณไปลองดูได้แล้วเล่มนี้อ่ะไม่ต้องพูดให้มากความตอบเลยแล้วกันนะครับมันจริงมันเป็นไม้เนื้ออ่อนเนี่ยคุณผู้ชมเป็นไม้เนื้อเบาไม้เนื้ออ่อนแล้วถามว่าโอ้อาจารย์งั้นไม้เนื้ออ่อนพวกมีดเชฟที่เอามาทำเนี่ยแล้วใช้ด้ามสนมันก็ไม่ทนทานนะดินะฮะทุกอย่างบอกเสมอมีข้อดีแล้วข้อเสียทั้งหมดฮะ ตัวไม้สนเนี่ยนะครับอ่ะพูดถึงว่าเหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาตัดสินใจเอาไม้ประเภทนี้เนี่ยมาทำเป็นด้ามมีดนะครับผมนะก็คือ ในไม้ที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยนะครับที่เป็นไม้สนเนี่ยข้อดีอย่างนึงคือน้ำหนักมันเบาครับคนที่ทำงานใน ห้องครัวของญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องใช้การแล่พวกปลาแซลมอนปลาใหญ่ปลาทูน่านู่นนี่อะไรเงี้ยคือเขากินปลาดิบเป็นหลักใช่ไหม การแล่เนี่ยมันต้องออกแรงเยอะบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับมันทำให้ ตัว มีดนะครับถ้ามีน้ำหนักเยอะเกินไปมันก็จะเป็นภาระของการ ทำสิ่งนั้นนะครับแน่นอนด้ามไม้สนนะครับไม้เนื้ออ่อนน้ำหนักเบาครับก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีนะครับสอง พอเป็น ไม้เนื้อเบาแล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นสีที่ค่อนข้างดูได้ง่าย ถ้ามันเปื้อนมันสกปรกหรือมันยังไงเนี่ยนะครับมันชัดเจนมันฟ้องเลยมันมีการขึ้นลงขึ้นลาของไม้นะครับ มันสีมันดูง่ายนะครับเขาก็เลยนิยมทำกันนะฮะข้อดีมันก็ค่อนข้างเยอะเขาวิจัยมาแล้วว่ามันดีมันใช้งานแล้วมัน work มันปลอดภัยต่อผู้บริโภคเขาก็ทำกันนะครับแต่ทีนี้มาดูข้อเสียบ้างไม่มีอะไรมีข้อดีทั้งหมดนะครับข้อเสียของด้ามไม้ประเภทนี้ก็คือหนึ่งครับมันโดนความชื้นนานๆแล้วมันแย่ มันจะยุ่ยนะครับเนื้ออ่อนนะเนื้อมันอ่อนมันอาจจะแบบเสียหายได้ง่ายกว่าพวกไม้เนื้อแข็งแต่คุณก็ต้องระมัดระวังนะอย่าให้มันโดนแบบความชื้นจากน้ำบ่อยๆนะครับเวลาล้างทีก็ล้างที่ใบมีดถ้ามันเปื้อนด้ามเอาผ้าสะอาดสะอาดเช็ดเนี่ยมันก็เอาอยู่แล้วครับนี่คือข้อแรกนะครับนะแล้วก็ข้อที่สองก็คือเอ่อเรื่องของเนี่ยนะฮะด้ามที่มันบอกไปเมื่อกี้มันยุ่ยได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นบางคนก็ทำให้อายุของมีดเนี่ยมันไม่ได้นานมากนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าใช้ไปอาทิตย์เดียวยุ่ยเปื่อยพังเลยไม่ใช่นะคุณผู้ชมนู้นและหลายปีนะอยู่ที่การจัดเก็บของเราสบายๆครับผมนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คนเขาชอบกันก็คือตัวด้ามไม้สนเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆอยู่ นะมันมีกลิ่นหอมอ่อนๆของไม้นะครับทำให้รู้สึกว่ามันใช้แล้วมันหอมนะครับนั่นคือ บริบทต่างๆก็เล่าให้ฟังแล้วทีนี้ก็พิจารณาเอาละกันว่าเห็นควรเหมาะยังไงกับมีดเล่มนี้นะครับชอบถูกใจก็จัดได้ เนี่ยนะ ครับห้าร้อยบาทคุณผู้ชม นะลองโทรถามเบอร์โทรนี่นะครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่นะครับถามคุณแม่แม่มีของเปล่า นะถ้ามีก็ห้าร้อยบาทนะครับไม่แน่ใจว่ามีค่าส่งห้าสิบบาทด้วยไหมนะครับนะก็คิดว่าเต็มที่เลยอะถ้ามีค่าส่งนะก็ไม่เกินห้าร้อยห้าสิบนะครับไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่โปรโมชั่นไหนแล้วน้องๆเขาจัดอยู่แล้วผมไม่ไม่ค่อยได้หยิบมีดเชฟนี้เท่าไหร่เพราะว่าโดยปกติแล้วนะไอตัวเนี่ยมันขายดีในตัวมันเองอยู่แล้วผมแทบไม่ต้องไปหยิบจับแตะมันก็เลยพอไม่ค่อยได้จับบ่อยๆก็จะลืมนิดนึงนะครับมันขายดีอยู่แล้วอันเนี้ยนะเพราะฉะนั้นถ้าชอบก็จัดได้ครับคุ้มค่าแน่นอนนะฮะ นี่คือตัวที่หนึ่งครับ ต่อมาอีกสักหน่อยเรา ต้องทำให้มันครบถ้วนกระบวนการนะนะถ้าชอบแนวๆพวกอะไรแร่ๆเนี่ยนะฮะ เอาหั่นๆใช้ในครัวประเทศไทยแล้วเนี่ยก็เอาเลยเลยฮะโอ้โหห้าร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าส่งให้สำหรับเจ้ากล่องดำตัวนี้นะ มันก็จิ๋วๆเนอะแพงแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ แพงอะไรวะเนี่ยโอ้ไอ้เจ้าตัวนี้เองอ้าวยังอยู่เหรอเนี่ย ไม่เจอกันนาน <laughs> ยังอยู่เหรอไอเราก็นึกว่ามันหมดไปแล้วนะเนี่ยสำหรับเจ้ามีดเชฟตัวนี้ครับโอมากาเสะเนาะจริงๆมันมีสองแบบนะแบบเรียบๆก็มีครับถ้าใครไม่ชอบไอ้ฉลุลายที่มันดูแบบดิบๆเถื่อนๆเนี่ยก็ไปเอานู่นเลยแบบเรียบๆครับส่วนเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยในใบมีดเนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้มันแบบว่าเวลาหั่นหมูหั่นแตงหั่นผักที่มีความชื้นสูงเนี่ย มันจะได้ไม่เกาะที่ใบมีดนะฮะก็เลยมีพวกลายฉลุแบบนี้แต่ว่าไอ้ตัวเรียบๆนั้นเองก็ทำได้ดีเหมือนกันนะไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่หรอก นะอยู่ที่ว่าเราจะใช้มันกับอะไรนะครับ ดีนะผมแนะนำอันนี้มันจะเป็นไซส์แบบโอมากาเสะที่คอทองเหลืองแล้วคอมันสีทองเหลืองนะไม่ใช่ทองเหลืองแท้แล้วเนี่ยมันเป็นสีทองเหลืองนะ เป็นสีทองเหลืองดำเนี่ยเป็นไม้เออเนี่ยแข็งหน่อยไม้แข็งหน่อยนะฮะเมื่อกี้ตัว ไม้สนเนี่ยมันจะอ่อนกว่าแต่เป็นไม้น้ำตาลนะครับทั่วๆไปที่ค่อนข้างแข็งกว่านะครับก็ในคอลเลกชันนี้ผมมองว่าสุดคุ้มอ่ะถ้าใช้ในงานครัวไทยเนี่ยประมาณนี้กำลังดีคุณมาใช้โอมากาเสะยาวๆอย่างเงี้ยถามว่าดีไหมผมว่ามันคมนะมันคมไว้ใจได้เลยแหละแต่บางทีอ่ะคนไทยอ่ะไม่ชอบอะไรที่แตกต่างกลัวถือยาวๆไปนะไปช่วยงานบวชงานบุญเขายาวนึกว่าสปาร์ต้านะแม่ครัววิ่งกระเจิงเลยนะ <laughs> มันยาวเกินนึกว่าถือสปาร์ต้ามานะก็เอาแบบเล็กๆนี้ก็ได้ครับเป็นโอมากาเสะเหมือนกันนะตัวนี้ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทฟรีค่าจัดส่งครับมันดีตรงที่มันคมนะครับเนี่ย คมกริบเลยครับถ้าเทียบกับงาน ที่ เกรดคุณภาพไม่สูงมากเนี่ยตัวนี้มันทุนแรงได้เยอะกว่าแล้วก็ใช้กันนานๆเนี่ยชีวิตคนเราสักคนหนึ่งอ่ะมันจะซื้อมีดได้ไม่กี่เล่มหรอกครับ ถ้าไม่เจอบ้านมีดครูอ๋อ <laughs> โรคมีดงอกมันกำเริบฮะมาเจอครูอ๋อนี่มีดงอกกำเริบทุกคนนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เจอกันเนี่ยโอ้สบายฮะเล่มนึงนู่นอ่ะอยู่สบายๆเลยจะลูกบวชนะครับค่อยซื้อใหม่แต่ถ้าเจอครูอ๋อเข้าไปนี่อาการมีดงอกกำเริบนะฮะ อ่ะตัวนี้ ก็ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะใช้งานได้ดีครับเดี๋ยวเราตั้งใจก่อนไม่ใช่อะไรไอ้ที่ไม่ไม่พูดเยอะๆเนี่ยก็ตั้งใจใส่อยู่เดี๋ยวจะเล่นมือเขาให้ นะอ่ะโอเคไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับมันในจอเหมือนอยู่ใกล้ๆนะแต่จริงๆชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันมันห่างอยู่พอสมควรนะฮะ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะ มา อ้าวใส่ไม่สุดดีกว่าอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียวเสียเวลาอ่ะ บอกแม่แล้วกันว่าเอามาโอมากาเสะกล่องดำไอ้ตัวห้าร้อยห้าสิบนะครับจะเอาแบบมีลายก็บอกตัวลายนะเอาแบบตัวเรียบก็เรียบนะครับมันมีสองแบบเนาะอ่ะ ทีเนี้ยมีดงานครัวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่หั่นหั่นแล่แล่นะครับเพราะบ้านเรานะซอยจุมันก็อร่อยอยู่ <laughs> ก็เอาตัวนี้ไป นี่เอาไปสับๆเลยครับสับกระดงกระดูกต้มแซ่บต้มเลือดหมูนะครับเนี่ยนะก็จะมีงานมีดปังตอนะครับเนี่ยยุเหลือเกินอาจารย์เอามาเลยอาจารย์ลุยเลยนะเอามาเอามาเนี่ยติดมือเป็นไง โอ้โห หูหนึ่งพันหกร้อยบาทเลยเหรอมันทำไมมันเป็นทองคำหรือยังไง หืม มันใช่อ่ะคุณแม่โอ้ใบลายนะฮะใบเหล็กลาย กระเป๋าแพงแท้หนึ่งพันหกร้อยบาทคุณผู้ชมฮะ เหล็กลาย มันจะคมเวอร์วังอลังการมากนะครับตัวจับด้ามไม้แท้ครับบริเวณคอมีดมีเรซินให้นิดหน่อยโอ้โหนี่คือแบบ เมื่อกี้ไอ้สองตัวแรกเนี่ยดูราคาเบาไปเลยนะเนี่ยดูเหมือนแยบแยบไปเลยฮะมาเจอตัวพันหกเข้าไปนี่เรียกได้ว่าฮุกหน้าเกือบจะเป็นลมเลยนะ <laughs> เกือบน็อกเอาท์เลยฮะ โอ้โห ใบเหล็กลายเอาว่าอยู่เอ้มันเลื่อมมากนะครับเนี่ยกลางคืนนะไปติดไฟท้ายรถอีตุ๊กนะครับแล้วมันส่งมาก็จะสะท้อน <laughs> นะฮะเลื่อมจริงๆนะฮะเลื่อมมับเลยคุณผู้ชมลองดูเนี่ยเนี่ยโอ้โหเล่นไฟจัดๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยมันคมแค่ไหน พันหกคมแค่ไหนอาจารย์โอ้โหมันหวานเจี๊ยบเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้การไม่ได้การเราต้องแสดงให้ดูกันสักหน่อยนะครับว่าในศักยภาพของมันเนี่ยมันคมจริงๆอ่ะเดี๋ยวลองดูครับเนี่ย อันนี้ก็ใช้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเนี่ยไอแผ่นรองคมเนี่ยครับ เป็น เอ สี่ ธรรมดาเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเพราะว่ามัน ไม่มีกระดาษพิเศษหรอกครับอย่างที่เขาชอบว่ากันนะผมเอากระดาษพิเศษมาเฉือนนะมันต้องขนาดนั้นใช่เหรอมีดถ้ามันคมเนี่ยไม่ต้องกระดาษพิเศษแล้วครับกระดาษธรรมดาก็คมฮะ โดนนิ้วยังเลือดเลยนะนับภาษาอะไรกับ กระดาษเหล่านี้อ่ะ ปั๊บนี่ ก็ประมาณนี้นะอ่าเดี๋ยวนะ ชัดๆหน่อยอ่ะ โอเคไหมฮะนี่ปั๊บไปกับจวดเข้าให้นะคุณผู้ชมก็ลองดูแล้วกันว่ามันจวดขนาดไหนฮะเนี่ย เรียบร้อยนะโรงเรียนบ้านมีดครูอ๋อนะฮะ หนึ่งพันหกร้อย บาทคมจริงคมจัดนะครับระวังด้วยเก็บไว้ให้ห่างมือเมียนะฮะไม่ได้อีกเมียทำข้าวให้กินอีกนะ <laughs> คมนะครับคมคุณผู้ชมอันตรายนะอันนี้เก็บให้ดีๆใส่บางคมแบบนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่ออย่างน้อยๆลูกหลานพลาดพลั้งมาไงก็จะได้แบบโดนไอ้ตัวพลาสติกแทนนะครับไม่บาดเจ็บนะนี่คือ safety ที่ดีครับมีบัตรรับประกันอย่างนี้ไปให้เนาะไม่ใช่บัตรรับประกันนะมันเป็นตัวบ่งบอกแบรนด์เฉยๆเสือบาราชิครับนะอ่ะ ผ่านไปหนึ่งรายการ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะฮะอีกตัวหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย เหมือนกันอ่ะมามาสู้ๆกันไปเลยฮะน็อกสองรอบเลยเนี่ยวันนี้ <laughs> โอ้โห มันรุ่นเดียวกันหรือเปล่าทำไมด้ามมันเหมือนกันเดะเลยนะเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูติ โอ้โหไม่ใช่ ใบเหล็กลายนะฮะจากสึบาราชิ หนึ่งพันหกร้อย บาทครับหมับเข้าให้ เนี่ยนะ นี่เลยใครแบบอยากได้มีดเชฟทรงงานไทยอุ้ยดูแบบอุ้ยธรรมดาจังเลยมันเป็นทรงเหมือนงานประเทศไทยเลยแต่ทำไมใบมีดมันจ้าบจังเนี่ยอันนี้ไม่ไม่บ้านคนอื่นทักเราไงนะเราไปช่วยงานบุญงานบวชเขาเราเอามีดที่บ้านเราไปเนี่ยโอ้โห ทำไมมีดเธอเนี่ยมันก็เป็นมีดธรรมดานี่หว่าทำไมใบมีดมันจ้าบจังนะครับไม่ได้จ้าบแค่ใบมีดครับบอกเข้าไปบอกเข้าไปว่า ธรรมดานะครับไม่แพงหรอกนะฮะนี่บอกเข้าไปไม่ได้จ้าบแค่ใบมีดนะครับผมเนี่ย ความคมอ่าไม่ได้ละมันเละจัดละอ่ะอ่ะเนี่ย มาบนะครับผมบอกเข้าไปว่ามันไม่ได้จ้าบแค่ใบมีดครับส่วนเรื่องความคมของเขาเนี่ย เนี่ยนะฮะ <laughs> แล้วเดี๋ยวได้รู้ว่าคมเป็นยังไงนะฮะ นี่แหละฮะคุณผู้ชมความเฉียบขาดนะฮะ มนุษย์ข้างบ้านที่เขาไม่หวังดีกับเราได้เห็นสิ่งนี้แล้วโอ้โหมีดธรรมดาจังเลย โชว์ให้ดูว่าคมมาก นะฮะ เนี่ยซื้อเล่มนี้ไปก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับผมก็อย่างที่บอกไปชีวิตหนึ่งเราจะมีมีดได้ไม่กี่เล่มแล้วครับถ้าไม่เจอบ้านมีดครูอ๋อ <laughs> อ่ะ ลักษณะเป็นทรงกุนโตนะครับนะท่านใดที่ชอบก็จัดได้ครับนะในราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเหมือนกันนะครับผมก็มีไอตัว ป้องกันคมไว้ให้ด้วยนะครับนะคุณผู้ชมต้องใส่นะ อันนี้ต้องใส่นะครับไม่เช่นนั้นอันตรายอ๋อผิดฝั่งก็เลย นี่ใส่เข้าไปนะครับมันจะป้องกันได้ดีมากเนาะ เนี่ยปั๊บเก็บเรียบร้อยมีเล่มเดียวนะครับพวกงานเหล็กลายมีเล่มเดียว ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ก็ใครจะเอาทรงแบบกุนโตนะทรงแบบใช้งาน ในครัวบ้านเราไม่ได้เอาปังตอเนี่ยก็จัดเป็นรุ่นนี้ไปมีบัตร เป็นตราแบรนด์ซึบาราชิให้นะครับ อ่าประมาณนี้มีดเชฟไม่ได้ขนกองทัพมีดเชฟมานะเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ดูแบบเน้นๆนะก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของด้ามไม้เนื้ออ่อนเนื้อแข็งด้วยก็เลยแบบทำคลิปวิดีโอให้นะครับเนาะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ